วีทีอาร์ งานเกษียณอายุราชการ นายสมศรี พุ่มจันทร์ ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านอ่างศิลา ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติครอบครัว สถานภาพครอบครัว สมรส มีบุตรธิดา จำนวน ห้า คน หนึ่ง นายปฐมพงษ์ พุ่มจันทร์ การศึกษา วิทยาการคอมพิวเตอร์ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเขาดิน แสงสว่างวิทยา อำเภอบ้านนา สพปนครนายก สอง นายทรงภูมิ พุ่มจันทร์ การศึกษา นิติศาสตร์บัณฑิต เนติบัณฑิตไทย ปัจจุบันเปิดสำนักงานกฎหมายทรงภูมิ พุ่มจันทร์และเพื่อน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สาม นางสาวปาริสุทธิ์ พุ่มจันทร์ การศึกษา เทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันนักเทคนิคการแพทย์ปฏิบัติการ โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพมหานคร สี่ เด็กหญิงปานจนันท์ พุ่มจันทร์ เสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุตั้งแต่เด็ก ห้า นางสาวชนิการ พุ่มจันทร์ กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ห้องเรียนพิเศษในโครงการเสริมอัจฉริยภาพด้านภาษา เอฟ แอล เอ พี โรงเรียนเบญจมมหาราช ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนบ้านอ่างหิน เพียรพิทยาคาร ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบมัธยมศึกษาปีที่ สาม มศสาม จากโรงเรียนอ่างศิลา ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ปกส รุ่นสุดท้าย จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี เป็นนักเรียนทุนจังหวัดอุบลราชธานี ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สอบไล่ได้ประโยคครูพิเศษมัธยม พม จากกองส่งเสริมวิทยาฐานะครู กรมฝึกหัดครู กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด จบปริญญาโท การบริหารการศึกษา วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครูสองระดับสาม โรงเรียนบ้านบากชุม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอสิรินธร หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครูสองระดับสาม โรงเรียนบ้านดอนก่อ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านอ่างหิน เพียรวิทยาคาร อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครูใหญ่ระดับสาม โรงเรียนบ้านเวินบึก อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง สาม อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุวรรณวารี อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกษียณอายุราชการ คติพจน์ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผลงานในอาชีพราชการที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนผ่านการประเมินจากสมสรอบที่สี่ โรงเรียนผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัยระยะที่สาม โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ก่อนเกษียณอายุราชการได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราชการครูในคณะกรรมการประถมศึกษาอำเภอ ห้า วาระ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา สอง วาระ ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบเจ็ด สิรินธร สอง วาระ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย จม จตุรถาภรณ์ช้างเผือก จช ตริตาภรณ์มงกุฎไทย ตม ติตาภรณ์ช้างเผือก ตช ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ทม ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช
ให้พวกเราได้สู่เกียรติช ม่วงทอง